วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้โบก็มาบอกโปรโมชั่นนะคะ แก้วไวน์ทรงเบอร์กันดีนะคะ ที่แบบว่าดื่มอร่อยมากๆ ที่แบบว่าคือเป็นทรงที่แบบได้รับมาตรฐานไปทั่วโลกนะ ที่ดื่มแล้วก็คือได้อรรถรสที่สุดนะคะ แล้วก็แก้วไวน์เนี่ยค่ะ จับถนัดมือมากๆนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ แล้วก็เราจะส่งให้ไปพร้อมกล่อง แต่ที่สำคัญวันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นนะคะ จากปกติ หนึ่ง ใบนะคะ เป็นแก้วไวน์ชั้นดีมากๆนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง ใบนะคะ วันนี้โบมาจัดโปรแบบจุกๆ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ จัดไปเลยนะคะ ก็วันนี้ให้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแถมไปอีก หนึ่ง ใบนะคะ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีถึงหน้าบ้านปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็เรารับเคลมให้นะคะ เราเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเรารับเคลมให้สำหรับสินค้าที่มีปัญหาไปถึงแตกหักทักเข้ามาได้เลยค่ะ ว่าแตกนะคะ มีปัญหานะคะ ก็คือทักเข้ามาได้เลย เราจะส่งใบใหม่ไปให้นั่นเองนะคะ ก็ส่งไปสวยๆในกล่องแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ